ไวรัสโคโรนานะครับที่ก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ในประเทศจีน ส่งแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงเข้ามาในประเทศไทย
ท่ามหาราชอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้กับวัดพระแก้ว
อ่า
อ่ะอันเนี้ยนักนักท่องเที่ยวเริ่มหายไปเลย
ตอนนี้นักท่องเที่ยวหายไปพรึบเลย สมมติว่าสาขาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
พี่ปอแก้เกมยังไงอ่ะไวรัสโคโรนานะครับที่ก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ในประเทศจีน ส่งแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงเข้ามาในประเทศไทย ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม และร้านอาหารรวมถึงร้านค้าตามห้างสรรพสินค้า เริ่มเห็นผลชัดเจนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เกียรตินะครับจากเรียกว่าเป็น SCB Mentor นะครับที่เชี่ยวชาญด้านร้านอาหาร คุณปอ เจ้าของร้านอาหารโชนัน
ครับ
คุณปอทำร้านอาหารโชนันมา สิบ ปี
ครับ
นะครับผมทานเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว และทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นะครับเรื่องเป็นเกียรติมากๆได้มาทำงานร่วมกัน
โอ้ยินดีครับพี่มิน
อยากจะเรียนรู้จากพี่ปอมากนะครับ เพราะว่าเราคุยกับเพื่อนๆหลายคนน่ะบอกว่าเฮ้ยพี่ห้างเนี่ยห้างไหนที่คนจีนเคยไปเยอะๆ
อืม
มันเงียบมันเงียบจริงไหมพี่ปอสาขาไหนที่โดนผลกระทบเยอะๆเลยเกิดอะไรขึ้น
จริงๆก็ได้รับผลกระทบนะครับเอ่อโดยเฉพาะในช่วงที่มีข่าวออกมาแรงๆอ่ะช่วงประมาณตรุษจีนนะครับ
อืม อืม
ก็หลังจากนั้นสักสองสามวันเนี่ยยอดก็เริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าว่ามันตกลง
คือมันแบบซุดหรือว่าแบบฮวบลงมาอย่างนี้เลย
มันไม่ถึงกับฮวบฮะมันมันยังมันยังค่อยๆลงมามากกว่า
ค่อยๆซึมอ่า
ใช่แล้วแต่ว่าโอเคมันเริ่มเห็นถึงสัญญาณว่าคนเดินเดินศูนย์การค้าอาจจะเริ่มน้อยลง
คนเริ่มบางตา
ใช่คนเริ่มบางตา
ในย่านโดยเฉพาะสมมติว่าย่านรัชดาย่านที่แบบคนจีนนักท่องเที่ยวจีนมาเยอะ
อา ผมมีสาขาอย่างท่ามหาราชอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้กับวัดพระแก้ว
ๆอ่า
อาอันเนี้ยนักนักท่องเที่ยวเริ่มหายไปเลย
หายเลย
เริ่มหายใช่ครับอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันทำให้แบบพนักงานในสาขาห่อเหี่ยวไหมฉันจะตกงานไหมพี่ปอจะปลดฉันไหมจะปิดร้านไหม
<chuckles> อ๋อไม่หรอกครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าปัญหามันเป็นปัญหาที่เกิดจากมันใครควบคุมไม่ได้
อ่า
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่เอ่อเราจะแก้ยังไงมากกว่าจะดึงลูกค้าที่มีอยู่ที่จะเป็นลูกค้าร้านอื่นแล้วทำยังไงให้เขามาทานร้านเราให้มากเอาง่ายๆเหมือนเค้กแต่เดิมมีคนเยอะก็เค้กก้อนใหญ่
อ่า
ก็ยังมีคนไหลเข้ามาทานร้านเราได้แต่นี่เค้กก้อนเล็กลงเนี่ยอ่าก็ต้องเอาง่ายๆแย่งเค้กคนอื่นนั่นแหละมากินร้านเรา
อ่า มันเล็กลง มันทำให้เราท้อแท้ห่อเหี่ยวไหมสมมติที่ปอมีสิบหกสาขาแล้วแบบสามสาขาเนี่ยยอดมันก็แบบเริ่มซบเซาแล้วมันห่อเหี่ยวไหมหรือว่าผู้จัดการร้านห่อเหี่ยวไหมพี่วันนี้ขายได้เท่านี้เองเงี้ยเราปลุกขวัญกำลังใจยังไง
ไม่นะครับ ไม่นะครับคือเรามองว่าเราจะแก้ยังไงกันมากกว่า
คุยกับผู้จัดการเลยว่า
คุยเราคุยกันทุกวันนะครับเรา
คือปัญหาเราไม่ได้เอาไปหมกเม็ดเราเอามากางเลย
ไม่ ใช่ใช่คือเราก็มาคุยกันเลยว่าวันนี้กลุ่มลูกค้าเป็นยังไงบ้างเมนูที่เราขายได้เป็นเมนูกลุ่มไหนบ้างแล้วเอ่อลูกค้ามี feedback กันยังไงบ้างว่าเอ่อเริ่มมีความกังวลไหม แล้วมากันแถวนี้แบบมาจากโซนนี้อยู่แล้วหรือเปล่า หรือมาจากต่างโซนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเพื่อเอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมาประกอบการการคิด strategy ในการแก้เอ่อเรื่องของของยอดขายต่อ
ซึ่งมันต้องเร็วเพราะตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ต้องเร็วฮะต้องเร็ว เราเราทำกันวันต่อวันนะครับ
ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งสิพี่ปอตอนนี้นักท่องเที่ยวหายไปพึบเลย สมมุติว่าสาขาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
พี่ปอแก้เกมยังไงอ่ะ
ครับ คือจริงๆในแง่ของตัวเอ่อหลักๆแล้วกันครับ
อืม
คือถ้าเป็นออฟไลน์ คือลูกค้าที่มาทานในร้าน
อ่า
ลูกค้าที่อยู่ในศูนย์เนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีการทำ local store marketing
คืออะไรอ่ะ
คือการทำเอ่อเรียกว่าโปรโมชั่นที่หน้าร้าน
อ่า
local store ก็คือทำ media หน้าร้านนะฮะให้ลูกค้าเห็น
ใช้พื้นที่ร้านให้เป็นจุดทำประชาสัมพันธ์ทำโปรโมชั่น
ใช่ ใช่ใช่เพราะอันนี้คือสิ่งที่เราทำอย่างทุกวันนี้คือเราก็มีการแทรกโปรโมชั่นเฉพาะกิจเข้าไปเลย
แต่คนมันมาเดินน้อยอยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
ทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้พนักงานเนี่ยครับเรียกลูกค้า เดินออกไปนอกร้านนะครับไป
เดินออกไปนอกร้านเลย
ใช่เดินไปออกไปนอกร้านนะครับไปแจกใบปลิว คือเอาง่ายๆในห้างบางทีเขาก็ไม่ให้เรายืนเรียกลูกค้า
อ่าถูก
ก็ต้องไปเรียกนอกห้าง
นอกห้างเลย
<laughs>
ร้านอยู่ในห้างพนักงานเดินไปริมถนนเลย
ใช่ ไปเรียกกันนอกห้าง
ช่วยๆกันลูกช่วยๆกัน
ใช่ นะ แล้วก็ถึงเวลาถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาในร้าน ก็แจกใบปลิวโบรชัวร์อะไรก็ว่าไป แล้วถ้าเกิดว่าคนเต็มก็อ่ะโทรบอกกันมาช่วยที่ร้าน
เป็นโปรโมชั่นเฉพาะสาขา
เป็นโปรโมชั่นเฉพาะสาขา
หรือว่าเฉพาะเหตุการณ์นี้
เอ่อเป็นโปรโมชั่นที่เราเตรียมจะออก แต่เรายังไม่คิดว่าจะออก
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เราต้องใช่เราจำเป็นต้องแทรกเข้ามาใช่
เลื่อนเลย
แต่ว่าเราทำทุกสาขาเลยเพราะมันกระทบในภาพรวมเกือบหมด
แต่ออฟไลน์ไม่พอแล้วออนไลน์พี่ปอขยายไปยังไงปรับตัวยังไง
จริงๆออนไลน์เราก็ทำโปรโมชั่นผ่านทางพวกแบบนี้ฮะ Grab Get
พวก Delivery Food ทั้งหลาย
ใช่ใช่เพื่อเอามาช่วย support
ซึ่งมีอยู่ในแอปพลิเคชัน ไลน์ Man Grab อยู่แล้ว Get Good อะไรมีหมดทุกอย่างแล้ว
มี มีหมดอยู่แล้วใช่ครับ
แล้วยอดมันหลังจากที่หน้าร้านมันขายได้น้อยลงยอด Delivery Food เนี่ยมันโตขึ้นไหม
จริงๆ ต้องบอกว่ายอดของ Delivery สำหรับร้านที่เป็น chain เนี่ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะโตด้วยตัวโปรโมชั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือยอดจะมาก็ต่อเมื่อผมมีสล็อตโปรโมชั่น
อืม
เข้าไปลงในช่วงนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหรือเอ่อถ้าเป็นลูกค้าออร์แกนิกเนี่ยเราก็จะมีทำบางทีโปรโมชั่นเนี่ยที่อยู่ในหน้าหน้าเอ่ออะไรอะ
ไลน์แอดของตัวเองไลน์
ของ
โอ เอ ของตัวเอง
ไม่ฮะในหน้า Grab ของเราเองอยู่แล้ว
ในหน้า Grab ของตัวเอง
ใช่คือลูกค้าเห็นมาก็สามารถจะมาได้ได้พวกโปรโมชั่นพวกนั้นนะฮะ ซึ่งเอ่อมันก็ช่วยกระตุ้นได้ได้พอสมควร แต่อย่างที่บอกครับคือมันก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกัน ในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นตามแคมเปญของของเอ่อ partner
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยคือคนเริ่มน้อย
ครับ
ยอดขายก็เริ่มหายเราก็เลยแก้เกมด้วยกันถ้าคนในห้างมีน้อยเราก็เอาคนเราไปเรียกคนนอกห้าง
ครับ ใช่
ถ้าไปนอกห้างไม่ไหวเราก็ไปโคกับคนที่ทำ Delivery
ใช่
ซึ่งยอดก็ถัวเฉลี่ยเริ่ม เรียกว่าทรงได้ไม่ได้โต
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เราน่าจะประคับประคองให้ผ่านไปได้ แต่ว่าหลายธุรกิจเนี่ยเขาเกิดปัญหานี้ ค่าเช่าก็คงที่
อืม
พนักงานก็คงเดิม
อืม
ดอกเบี้ยก็วิ่งทุกวัน
อืม
เกิดปัญหา cash flow
ครับ
เงินเริ่มไม่หมุน
ครับ
พี่ปอเคยเกิดปัญหานี้แล้วแก้ปัญหานี้ไปได้ยังไง
คือจริงๆพอเอาง่ายครับในในหลักการที่ผมใช้ก็คือเรื่องของการทำ lean เนาะ
อืม
คือการที่เราสามารถไม่สามารถจะทำให้ยอดขายโตได้ ก็ต้องมาคุมเรื่องค่าใช้จ่าย
ถ้ายอดขายไม่โตก็จะลดค่าใช้จ่ายลง
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น
ไม่ใช่พนักงานไม่ได้ปลดพนักงานออก
ไม่ คือพนักงานเนี่ยคือหนึ่งเป็นหนึ่งใน factor ของร้านอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างร้านโชนันเองเนี่ยมีพนักงานหลายส่วนหลายหลายกลุ่มเหมือนกันที่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพวกนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะลดชั่วโมง
อ๋อ เราลดช่วงลดลดพาร์ทไทม์ลงก่อนชั่วโมงรายชั่วโมง
อาใช่ๆเพราะอันนั้นก็สามารถลดต้นทุนค่าค่า labor ได้นะครับเรื่องของค่าเช่าเอาตรงๆก็ต้องมีการต่อรอง
อืม คุยกัน
คุยกันกับกับห้างขอส่วนลดค่าเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้สามารถต่อรองได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของซัปพลายเออร์ก็ต้องคุยในแง่ที่ว่าอะ
อืม อืม
ขอจ่ายช้าไปอีกหน่อยได้ไหม
อืมยืดระยะเวลากันเพื่อให้ cash flow มันเดินได้
ถูกแต่เราก็ต้องดูว่าคือซัปพลายเออร์บางคนเป็นรายเล็ก
อืม
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ไหว
เขาก็รอดไม่รอดเหมือนกันเออ
เออเราก็ต้องช่วยเขาคืออย่างเงี้ยครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมองว่ารายใหญ่ถ้าเกิดช่วย
เออ
support เราได้อะครั้งนี้เราช่วยเราก็ไปช่วยเช่นซื้อสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าคือการเป็น partner กันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้อขาย
อืม
อันนี้คือมันสามารถทำให้เราเราหมุนตัวเองไปได้ในสถานการณ์ที่บางทีเราเราเราติดขัดในแง่ของการเงิน
แปลว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ครับ
แล้วเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ได้แปลว่าเราจะไปดึงซัพพลายเออร์ทุกคน
อืม
เพราะดึงรายเล็กมากๆเขาอยู่ไม่ได้
อืม
อนาคตเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ถูกครับ
สุดท้ายพี่ปอไอ้เคสแบบนี้มีผลอะไรกับการคิดเรื่องของ business model ไหมว่าเฮ้ยถ้าฉันอยู่ในห้างฉันรอ traffic แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็ต้องมาเล่นโปรโมชั่นเราเริ่มจะ แตกกรอบวิธีคิดออกมาแบบเฮ้ยงั้นเราปรับกลยุทธ์ขาย voucher ไหมทำ member ไหมมีไหมมีไอเดียอะไรอย่างนี้ไหม
อืม มีตอนนี้เรามีขายเอ่อคือเพื่อให้ได้ cash เข้ามานะครับเราก็เริ่มมีการขาย
อืม
voucher ผ่านทางอย่างเช่น True You
อืม
นะครับหรือ Shopee นะครับหรือโอ้เรามีหลายหลายหลายมาก
เช่นเป็นไงซื้อเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เอ่อรู้สึกว่าจะซื้ออย่างเช่นร้อยบาทนะครับมูลค่าร้อยบาทแต่ซื้อได้ในราคาแปดสิบเก้าบาท
แล้วพี่เอามาใช้ผ่าน Grab ได้ไหม Order Food ใน Get ได้ป่ะไอ้ voucher เนี้ย
เอ่อจริงๆแล้วไม่ได้เพราะว่าเอ่อตัวลูกค้าเนี่ยเขาต้องมาซื้อเองไงฮะเพราะเขาต้องมาโชว์เพราะฉะนั้นคือลูกค้าส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นลักษณะของการมาทานที่ร้านมากกว่า
อ่า อ๋อ อ๋อลูกค้าที่ทานประจำ
ใช่ครับใช่ครับอืม
แต่ถ้าเราสามารถเมื่อกี้พี่ปอขายแค่แปดสิบเก้าบาท
อืม
ถ้าเราสามารถทำให้ได้ volume อีกนิดนึง
อืม
เช่นอันนี้พี่เสนอไอเดียเนาะ
ครับ
เช่นลูกค้าที่ทานเราอยู่แล้ว จ่ายพันหนึ่ง
ครับ
ได้พันสอง
อืม
แทนที่จะซื้อแปดสิบเก้าบาทเพราะว่าเวลาซื้อของออนไลน์อ่ะ
อืม
ซื้อแปดสิบเก้าบาทกับซื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะบางทีเราไม่ได้รู้สึก
อืม
ต่างกันมันคือการ payment ครั้งเดียวเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจว่ายุคนี้สิ่งที่ธุรกิจโดยเฉพาะพี่ปอมีเริ่มมีระบบแล้วเนี่ยจะเริ่มเก็บข้อมูลลูกค้า
ๆ ๆๆอืม ครับ ครับ
แล้วเราเริ่มค้นพบแล้วว่าลูกค้าไหนเป็นลูกค้าขาประจำแฟนพันธุ์แท้แพลตินัม
ครับ ครับ
เราก็ไป approach กับคนกลุ่มนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าพี่เป็น วี ไอ พี
ครับ
เราเลยมีส่วนลดดีๆให้เป็นพิเศษ
อืมๆ
เพื่อจะได้ cash เข้ามาก่อน
อืม Good idea นะครับ
เนาะ
อืม
สาม สี่ ห้าเดือนนี้เราไม่รู้มันจะยืดยาวแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราขอให้ตัวอย่างของร้านโชนันเป็นหนึ่งในกำลังใจของคนทำธุรกิจทุกคน
อืม
ไม่ว่าคุณจะทำร้านอาหารโรงแรมหรือว่าร้านค้านะครับไม่ได้แปลว่าร้านค้าจะคิดกลยุทธ์แบบโชนันไม่ได้คุณขายของอยู่คุณก็ไปเดินแจกหน้าห้างได้เพราะว่าค่าแรงพนักงานก็เท่าเดิม
อืม ครับ
และพนักงานทุกคนถ้าคุณคัดเขาเข้ามาดี เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งอะเติบโตไปด้วยกันกับธุรกิจคุณ
ครับ
นะครับหวังว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมทำ Podcast เรื่องไวรัสโคโรนาออกมาหลายตอนมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าอยากให้คนไทย ออกมาช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับเราพึ่งพาต่างชาติหลายครั้งอะมากจนเกินไปเพราะอย่างน้อยที่สุดเราควรจะพึ่งพากันเองและเรายืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และเรามีต่างชาติเข้ามาเนี่ยเราค่อยเติบโตขึ้นอย่างมั่งคั่ง ครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ปอมากๆอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอฝากร้านโชนัน
โอ้ยินดีครับพี่พิงค์
Facebook ชื่ออะไร
เอ่อ เฟซบุ๊ก โชนันครับ
โชนันนะครับ
ครับ
ไปกดไลค์ไปสั่งออเดอร์อะไรก็ไม่รู้อะไปทักกับเขาอะเผื่อว่าเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นที่ผมบอกนะครับเราจะได้ไปอุดหนุนด้วยกัน
ครับ โอ้ ยินดีเลยครับ
เนาะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม MyDigitalPartner และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ